ษา
ผู้ชมที่เคารพครับ
พ่อค้าประชาชนจังหวัดร้อยเอ็ด
วันนี้ได้มีโอกาสมา
ได้กำหนดจัดงานประเพณีสงกรานต์ประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ชม ประเพณีพิธี สงกรานต์ ของพี่น้องชาว
ในระหว่างวันที่ สิบสามถึง สิบสี่ เมษายน
เมืองสาเกตนคร
ณ ถนนข้าวหอมมะลิ
คือเมือง ร้อยเอ็ดนะครับ
ภายใต้ชื่อการจัดงานว่า
เมื่อเช้านี้ได้เอาพิธี
สงกรานต์ร้อยเอ็ดม่วนซื่นเมืองเกินร้อย
รดน้ำดำหัวของ
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริม
ผู้สูงอายุ
สืบสานเทศกาลงานประเพณี
ฝากท่านไปแล้ว
และศิลปวัฒนธรรมไทย
พอทางช่วงบ่ายนี้จะนำคุณผู้ชมมาชมขบวนแห่
การแสดงความกตัญญูกตเวที ต่อผู้มีพระคุณ การส่งเสริมการท่องเที่ยวในเชิงวัฒนธรรมของจังหวัดร้อยเอ็ด
นาง สงกรานต์นะครับ นะซึ่งขณะนี้
การรณรงค์สร้างเสริมสุขภาพ
กำลังมีพิธีเปิดอยู่นะครับอีกสักครู่ก็จะเป็นขบวน
ตามแนวทาง วัฒนธรรมสร้างสุข สงกรานต์ปลอดภัย
แห่
สนุกใจไร้แอลกอฮอล์
สงกรานต์แห่นางสงกรานต์นะครับเดี๋ยวจะเอา
โดยได้จัดกิจกรรมดังนี้
ขบวนแห่นี้บางส่วนเอามาฝากท่านที่เคารพ
หนึ่งพิธีทำบุญตักบาตร
มาติดตาม
ปล่อยนกปล่อยปลา
รับชมดูครับ
พิธีอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ท่านที่เคารพครับ ขบวนรถที่ท่านเห็นอยู่นี่คือขบวนแห่พระ ในพิธีสงกรานต์ ของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดหรือชาว สาเกตนครนะครับ จะพาผู้ชมมาดูขบวนรถที่ท่าน มองเห็นนี้นะครับนี่เป็นขบวนที่เตรียมไว้นะครับเมื่อได้เวลาพร้อม ก็จะเคลื่อนขบวนจากที่นี่ไปรอบๆเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นนี่เป็นพิธีเปิด ซึ่งจะเริ่มด้วยประธานจัดงานรายงานต่อประธานในพิธีจากนั้นท่านประธานพิธีก็จะกล่าวเปิดงาน
ตั้งแต่สมัยโบราณแล้วก็สืบสานมา
ซึ่งประธานในปีนี้ก็คือท่านผู้ว่าการจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
อย่างต่อเนื่องซึ่งทางรัฐบาลเองก็ได้ให้ความสำคัญ
อยากจะให้ท่านที่เคารพติดตามรับฟังคำ
โดยกำหนดให้เทศกาลสงกรานต์เป็นวันครอบครัว
กล่าวเปิดงานของ
และวันผู้สูงอายุรวมกัน
ท่านผู้ว่าจังหวัดร้อยเอ็ด
นะฮะดังที่ทาง
สักนิดหนึ่ง
ท่านปลัด
โดย
ได้กล่าวไว้
นำมาเป็นบางตอน
ทั้งนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ตระหนักถึง
เชิญรับฟังครับ
การแสดงความรักความอบอุ่นและการให้ความสำคัญต่อสถาบันครอบครัว นะฮะโดยมีการจัดรดน้ำ ขอพรจากผู้ใหญ่เพื่อสร้างความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณแล้วก็ส่งน้ำ ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อความเป็นสิริมงคล การจัดงานประเพณีสงกรานต์ครั้งนี้ต้องขอบคุณทางเทศบาลเมืองร้อยเอ็ดทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ดสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพส่วนราชการสถานศึกษา องค์กรภาครัฐภาคเอกชนและพี่น้องประชาชนทุก
และขออนุญาตนะคะ ทุกทุกท่านที่อยู่ภายในบริเวณงานของเราค่ะ ช่วยนานา นับถอยหลังร่วมกันนะคะ เราจะเริ่มต้นจากห้านะคะ แน่นอนค่ะ อุปกรณ์ในการฉีดของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ จะพิเศษกว่านิดนึงนะคะ ทุกท่านได้อุปกรณ์ฉีดน้ำแล้วนะคะ
ครับเมื่อท่านประธานพิธีกล่าวเปิดงานเสร็จพิธีเปิดก็เริ่มขึ้นโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดพร้อมกับคณะอีกหลายท่านทีเดียวนะครับใช้วิธีการเปิดโดยการฉีดพ่นน้ำขึ้นไปสูงด้วยนะครับ น้ำปลิวลงมาเป็นละอองน้ำ ทำให้ทุกคนนี่โอ้โหชื่นอกชื่นใจเรียกว่าเย็นฉ่ำกันทีเดียวครับหลายคน บรรเลงเพลงขึ้นมาแล้วก็ ร้องรำทำเพลง เรียกว่าเป็นการฉลองต้อนรับปีใหม่ไทยนะครับนี่เป็นความสุขกายสุขใจของพี่น้องชาวสาเกตนครนะครับนะ เออเป็นการเปิดงานที่ ให้ความร่มเย็นเป็นสุขอย่างแท้จริงนะครับเนื่องจากโปรย สายน้ำขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันก็กลายเป็น สายฝนลงมาโปรยลงมาจากนั้นท่านผู้ว่าการจังหวัดก็นำบรรดาพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดมารดน้ำดำหัวขอพรเริ่มจาก รดน้ำพระประธาน ท่านนั้นก็มารดน้ำพระเถระผู้ใหญ่ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เมื่อสรงน้ำพระเสร็จท่านประธานในพิธีก็ รดน้ำดำหัวขอพรจากผู้อาวุโส โดยท่านได้มอบช่อดอกไม้ให้กับผู้อาวุโสทุกท่านนะครับนะนอกจากมีช่อดอกไม้มอบให้แล้วก็ยังมีของฝากเป็นตะกร้าเล็กๆนะครับแต่เป็น ศิลปะของไทยเรียกว่าศิลปะหัตถกรรมมอบให้กับผู้อาวุโสไปด้วยนะครับ ทุกท่านเมื่อมองเห็นดูแล้วดีก็ เราก็จะปลื้มอกปลื้มใจนี่คือขนบธรรมเนียมประเพณีไทยงานสงกรานต์นะครับ หลังจากท่านผู้ว่านำรดน้ำดำหัวขอพรเสร็จแล้วบรรดาผู้มาร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานหัวหน้าสำนักงานต่างๆในส่วนราชการก็ มา รดน้ำดำหัวขอพร ทุกท่านทีเดียวนะครับเป็นที่น่าปลื้มใจนะครับนี่คือขนบประเพณี งานสงกรานต์เรียกว่า ยี่สิบสองนะ ถัดจากนั้นก็จะมาดูขบวนแห่พระนะครับ นี่เป็นขบวนแห่พระทุกคน แต่งตัว ให้ดู สอดคล้องกับสภาพของงานนะครับ ทำไมจึงมีการแห่พระอยากจะเรียนท่านที่เคารพอยากจะเรียนท่านที่เคารพนิดหนึ่งบอกว่า ตำนานสงกรานต์นี่มันเริ่มจากพระ พระพรหมไปแพ้ปัญหา กับบุรุษท่านหนึ่ง <laughs> ว่าถ้าใคร ถ้าท่านตอบไม่ได้เนี่ยท่านจะต้องถูกตัดหัวแต่ถ้าตอบได้แล้วฉันจะยอมตัดหัวตัวเอง ปรากฏว่ากุมาร ที่ว่านั้น เรียกว่า จะเรียกกันว่าธรรมกุมารก็ว่าได้นะครับเขาฉลาด <laughs> ตอบปัญหาได้พระพรหมแพ้ปัญหาเลยต้องตัดหัวตัวเอง แต่บอกว่าถ้าตัดเสียศีรษะตัวเองแล้วเนี่ยหากมันตกถูกดินเนี่ยแผ่นดินจะวินาศไป นะจำเป็นจะต้องให้นางสงกรานต์ ซึ่งเป็นบุตรพระพรหมนี่แหละ เอาพานมารองรับเพื่อไม่ศีรษะตกต้องพื้นดิน อันนี้มันเป็นปริศนาธรรมท่านที่เคารพนางสงกรานต์ที่ว่านั้นทำไมจึงจะทำให้ แผ่นดินอยู่เย็นเป็นสุขได้แท้ที่จริงแล้วพระพรหมนั้นน่าจะเปรียบเทียบเหมือนกับราคะโทสะโมหะของมนุษย์นะครับส่วนนางสงกรานต์ทั้งเจ็ดนั้น ถอดเป็นธรรมะก็ได้แก่อริยทรัพย์เจ็ดนะครับได้แก่ศรัทธาศีลหิริโอตตัปปะพาหุสัจจะจาคะแล้วก็ปัญญานะครับ นี่ นางสงกรานต์ทั้งเจ็ดนางเนี่ยหมายถึงธรรมะเจ็ดข้อนี้ นะนั่นหมายถึงว่าถ้าทุกคนมีธรรมะเจ็ดข้อมีศรัทธาในศาสนา มีศีลมีหิริโอตตัปปะมีพาหุสัจจะมีจาคะมีปัญญาเนี่ยโลกนี้จะไม่มีทาง ลุกเป็นไฟ คือจะอยู่เย็นเป็นสุข เนี่ยสงกรานต์จริงๆแล้วตีเป็นภาษาธรรมะนี่หมายถึงอย่างนี้ท่านที่เคารพครับ นะนางสงกรานต์เจ็ดนางหมายถึงคุณธรรมเจ็ดข้อนะเพราะฉะนั้นน้ำที่เอามาโปรยปลายลงไปก็เปรียบได้เหมือนกับธรรมะเจ็ดข้อนี่แหละท่านที่เคารพครับนะทบทวนใหม่ที่นะธรรมะเจ็ดข้อนี่คือศรัทธาศรัทธาศาสนานะครับ ศรัทธาศีลมีศรัทธามีศีลมีหิริละอายแก่ใจ โอตตัปปะกลัวต่อผลการทำชั่ว พาหุสัจจะเป็นผู้ที่มีการศึกษามามากจาคะเป็นคนที่ไม่ยึดมั่นถือมั่น นะครับ ปัญญาเป็น ผู้ที่มีสติรอบด้านไม่ทำอะไรผีผลามเป็นคนที่ไม่ประมาทเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนมีคุณธรรมเจ็ดข้อนั่นก็มีนางสงกรานต์ครบทั้งเจ็ดนางจะช่วยโลกนี้ให้พ้นภัย <laughs> นี่คือคติธรรมจากสงกรานต์ครับ เอาทีนี้มาดูด้านหลังหลังจากขบวนแห่พระผ่านไปแล้วนี่นี่เป็นความสุขใจของพี่น้องชาวสาเกตนครหรือชาวร้อยเอ็ดนะครับ นะทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานร่าเริง เล่นสงกรานต์กันอย่างมีความสุขนะขอทุกท่านได้มีความสุขอย่างนี้ตลอดชั่วนาตาปีนะครับนี่เป็นการต้อนรับปีใหม่ไทยสงกรานต์ของพี่น้องชาวสายเกตนครหรือชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ <laughs> นี่วันนี้มีโอกาสมา ทำภาพอย่างนี้ที่ดีงามๆนี่ไปฝากพี่น้องที่ไม่ได้มาร่วมงานขอทุกท่านได้มีความสุขต้อนรับปีใหม่กันทุกท่านทุกคนขอขอบคุณท่านที่ตามชมในโอกาสนี้นะครับขอบคุณครับ